ไปแล้วเอ้ย เดี๋ยวขึ้นไปอ่ะ เดี๋ยวไป
อ่ะไป โอ้นี่ไง
มีขาด้วย นี่ ขาข้างซ้ายนี่ ข้างซ้ายนี่ใหญ่กว่า
โอ้ไม่หล่นนะไม่หล่นนะ
โอ้
อ้าย โอ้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 
โอ้โอ้เดี๋ยวไป คือไปถูกโบไหม
โอ้พอแล้วพอแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอกันขึ้นดูนี่ก่อน
พอพอพอครับ มันจะกลัวมันจะกลัว
เดี๋ยว
มันจะหล่นไหมเนี่ย
ไม่รู้
คุณเจริญ โอ้นี่ต้นต้นลูกพลับ
เนี่ยลูกค้าเนี่ย
นี่ รถมันไม่มีแรงแล้วเนี่ย
ทำไมโลกใหม่อยู่ยังไม่มีเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เนี่ยอยู่เนี่ยไม่ลงมา เดี๋ยวเจียลูกค้าตัวนี้
อืมอืม
ข้างบนนี่ก็มี โอ้เจ๊เจ๊นี่เจ๊นี่ขวา ฮะ
โอ้เต็มเลยอะตรงเนี้ย
เจ๊เจ๊นี่ขวา เดี๋ยวจะนอนจะนอนมาแล้วเขา นอนบาลแล้วมาเลยอ่ะ
น่าเบลอ
แค่นะ
เปิดแล้วใส่ตัวยังมั้ง
บาลแบบนี้จะเลย
การอะไรล่ะที่สุดท้ายแล้วต่อต่อต่อสีแล้วต่ออะไรแหละ
โอ้เต็มเลยต้นเนี้ย
อ๋อที่ไม่ที่ อาตาสัตว์เสียปะ สัตว์เสียมาแล้วอี อ๋อจะแบบย้ายสมองต่อสู้แค่ทีเด็กก็ได้แบบที่สุดท้ายแล้วว่ามีกูสักเกต
มันก็เลย
อีจะกายมันก็ได้ แกต้องเบื่อแกน้อง
จะเปลี่ยนแล้วทะเลาะกันเนาะ
อ่ะท้อสุดท้ายก่อน โอ้เดี๋ยวจะกันอันนี้
เนี่ย แหละ
นู่มาเจ๊ขี้เนี่ย
แต่ จะเที่ยวอะไรอะไรสุดหรอ
แค่ไปแกได้สีได้
เที่ยวเลยบ้า ประสาทเรามองข้างนู้น ทำไมแบบแย่นะ
แบบอะไรตรงนี้นะ เอ็งเอาอะโวคาโดนี่นี่นี่ตามมาตามมาตาม
ไหนไหนไหน
ตามมาตามมา ตามนี้ตามนี้
เนี่ยก็มันบัดมาละเอียดบัดมาแต่ที่นี่เบ้
อืม
ไหนไหน
อืม
อืมลูกโคตรเยอะเลยพี่บอกน่าจะอร่อย
เอาละ แต่ลองเข้ามา
โอ้
มาเดี๋ยวเหรอ
แล้วมันกินได้ยังเนี่ย
ก็กินได้ก็เด็ดมาแล้วก็มาบอกว่าระวังนะมันเป็นนี่เด้อ
แล้วที่บัตรทุนเสียเลย
มันเป็นเหวลงไปดิ
อ๋อ
ต่อไปแค่ขับเปลี่ยนแล้วเดินไป
โอ้
จอดูถุงเท้า
เปลี่ยนอะไรแล้วก็กระหันขึ้นขึ้น
อืมถ้าคือถุงเท้าเก๊ชามาคุยแล้วที่เลย
พูดเท้าก็คือที่ไปชุบลาเราเลยขึ้นมาเนี่ย มามาฮะปอ อะไรนะท้ออะไรไม่ท้อท้ออะไร เนี่ยมาที่นี่เนี่ยทุบคอแล้ว โอ้แต่เราเคยแกทุกโลกค่ะที่เราดูถึงโซ่ ไม่ใช่ท่าจริง นี่เสียเอียดไม่ทราบเลย เธอเอง
โหต้นนี้เยอะอยู่นะ
ถ้าใส่ถุงเท้าอ่ะปีนได้ไม่ใส่ถุงเท้า
มันมันลื่นเหรอ
มันเจ็บ
แล้วก็ชอบอะไรที่เคย
ก็ข้อเดชาแล้วก็โนซาเนี่ย
เจ้าป่าละมีไหม
ฮะ
อาชาเราบ้านละมีเนี่ยค่ะกระตอน
นี่
มีอ่ะ
มีอย่างงี้
เนี่ยเว้ยไม่ได้ไป
มีนะก็เสีย ว่า ดูดูแต่ว่า มัน
นี่อ่ะอยู่ต้นล่างๆเนี่ยไม่ต้องไปปีนนะเยอะแยะ
โอ้เหรอ
เนี่ยจะปีนไปทำไม
ปีนขึ้นสู่ที่สูง
นี่ไง
ดูสองคนนั่นเนาะ
นั่นน่ะอ๋อข้างบนมันก็ปีนกันไม่ไหวมั้ง นั่นน่ะ
เขาก็จะบอกมึงหน่อมาดีแล้วเนี่ย
อาจจะบอกมึงเนาะอาจจะก็อู้แหละน้ำบ้านมาแค่แล้วก็
เว้ย อ่ะไม่ได้อะคอพี่ปอเราแจ๊กว่าอู้เนี่ยถูกป่ะ
อืม
ยุงไม่กัดเหรอเด็ก
ฮะ
ยุง
เนี่ยเนี่ยกิ่งเนี้ยพี่
กี่ไหน
นี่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 กิ่งนี้กิ่งนี้เห็นป่ะ นี่นี่นี่กิ่งนี้กิ่งนี้ นู่นน่ะพี่ นู่นน่ะ นู่นน่ะ เห็นป่ะ
มันจะเรื่องในบันไดกัน
อ่า
อืม
ปลอดภัยอย่าง
นั่นน่ะเห็นป่ะ
โอ้พายอ่ะ
ปลอดภัยนะเดี๋ยวผมช่วยจับเดี๋ยวผมช่วยจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเลยที่นี่สิ
นี่สิ่งนี้เด็ดอีกแล้ว
เคยเล่นงานนะ
อืม นี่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 
好，这个，
โอ
好这个，
้ เหลืองเหลืองส้มส้มเนี่ย
ขอฮีไล่นอนแล้วก็โม่เธอแน่จะเลยมาจะเลยแหละ
พี่โจเอจะไม่ทราบเลย
แต่นะท่าท่า
ซอฟเฟิล์มต้องทาหน้าด้วยเหรอยุงกัดหน้าตอนเนี้ย
ผมไม่ได้ทาปุ้ยลองอุ้ย
อะไร
ลองหยิบลูกหนึ่งให้ดูซิสวยๆอะ
เดี๋ยวนะ
ประมาณไหน
我看掉这个贵了，
นี่น่ะ
โอ้
这个不拉了，
เออ
ยุงใช่ไหม
เนี่ย
อ่ะ
อืม
เออสวยลูก เนี่ย เออ
เหลือ
ออกกิน
เอ๋มันน่าจะเอ๋อ
ซาบาเนี่ย รู้ว่าซาปลาบาเนี่ย
เอาขึ้นชุดดีแล้วนะพี่แท้เอาพี่แท้
เออแล้วนี่
เออดีเลย โผล่หน้ามา
<laughs> อะไรมันจะขนาดนั้นอ่ะ
โอ้ยทำไมมันดิ้นน่ะ
อี
นี่หมดแล้ว นี่ นี่เด้อ
โอ้ไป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 
เดี๋ยวนี้
มามามาส่งมาส่งมาเดี๋ยวรับให้เดี๋ยวรับให้มา
เนี่ย ลาไม่ได้กะ
เดี๋ยว
อ่ะสู้นะ
โอ้ระวังเนอะ
นี่พี่น้อง
เฮ้ย
มันจะหักกันนะ
ไม่ ตีเนี่ย
พี่น้องเท่าไหร่นะเฮีย
มาลา
เออ
ไอ้ก้อนเนื้ออุ่นเนื้อปีเดียและเบียร์อันนี้
อาจจะเลยลูกนี่
อืม ดีตอนนี้ออก
อาบ้าใช้สีแดง
อันนี้แบบแล้วก็โก้ดี ไม่ไม่อ๋อบ้าไปสิเลยป่ะ
อาบ้าหมออาตูรู้จริง
เออ
แต่เวลาทอดใบสูบเนี่ย บ่ไปได้
ลูกว่าอะไรนี่
แล้วก็หมดสีโซ่ๆคะแนนลุงตอน
เย่ได้ไรนั่น
สีโซ่ๆคะแนน
ก็ลาละค่ะบ้านบอกเขาอะไร
ก็โทรลอกันหลัวยัง เท่าไรหรอ
แพ้เลยลูกพัดเลย
อ่ะไปเพรอทะเล อ๋ออีกาบมาก่อนเนี่ยเนี่ย อาบแค่แล้วจะกินลอยนี่ละเออ
มาดูเราดูเสียนี่
นู่นนี่นี่นี่ ไปละ
แต่เดี๋ยวนี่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 
มันมาปลาแล้วขี่
อันนี้ผิวเหี้ยมันผิวบาน
มาตัว
ยอยใช่ไหม
เรามีกี่ต้นเนี่ยพี่
อะไร
เนี่ย
มลเสทีเลย
อะโวคาโดเนี่ย
เยอะแยะนู่น
อ๋อขึ้นไปอีกเหรอฮะ
เอาละเลย
แต่
อ่าโยนให้ปุ้ยน่ะ
ลูกมันไม่ค่อยลูกมันไม่ค่อยสวยเหมือนต้นเนี้ยต้นนี้ลูกสวย
ไหนดูสิ
เนี่ยตอนนี้เลยตัวเรา
แต่ลูกสวยๆอย่างคราวที่แล้วตายแล้ว
อืมแล้วลูกใหญ่ๆต้นนั้นน่ะ
เนี่ย
ตายละ
เอาต้นนั้นตายไปแล้วเหรอพี่
ตายแล้ว
ตายแล้ว
น่าเสียดายเนาะ
ฟันโดแล้วนั่นนะป้าไหน
น่าเสียดาย ไม่นะคุณเนี่ย
ต้นนี้ก็ลูกเยอะนะ
ดี
อาซีอาซีได้ยังใช่ไหม อาชายเจ้า
<laughs> เครียด
อาซีเนี่ยมันไกลแล้วมัน
นี่ เนี่ยว่าตัวอะไรสักพออาจจะดูโลกะ
ใครแห้งก็คือ
อะไรตื่นอ่ะโอ้ยอาเกลือดู
อ่ะแต่ตูเลือกกันไหนคุยกับวันเลย
นี่
โอ้
อะไร
นี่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 
เข้าใจเลย พอเราแล้วเนี่ย อ่าตากินแล้วแดกคนเนี่ย แดกคนเนี่ยมาเดี๋ยวนี้พวกผม
อืม
เราคิดได้ดีกว่า
เนี่ย
อาคือแล้วเหนื่อยเหนื่อย 你看这给叫了你。
来呀，你抓几个几个了？
อืม
那个
บราเลยค่ะแล้วเต้นแล้วตาบุเสีย
你，哎，
เสียกะรถตา
别，
อันนี้ปุ่มมันตะปุ่มตะป่ำ
อืม
我给到我期待呢，
ตอนคิดแต่ร้องไว้แต่
啊，期待了的那大呢？
อืมยุง
哦，给到给了带我了家里，我呢完了我这婆呀，给到来把边，对吧？
บาลีเก็ บาลี
我那
เออเตอร์
บาลีเก็
不发到了。
มาแล้วเตอร์มาแล้วเต็งถ่ายเตอร์หน่อย
อ๋อเริ่มมาแล้ว
โทรตามแล้วหายแซบอ่ะ โทรตามแล้วไม่มาช่วยเลย
啊。
มันทนร้ายนะ
大家，啊，我来就多了。
พี่เพ่มารถถือมาไง
啊，我那破块给到了嘞。
จะตอนอย่างไร
นู่นนู่นต้นใหญ่ฝั่งนู้น
ลงเรือนผัก
เด็กๆในการยังเขาก็เตี้ยไม่อย่างนั้นแบบเก็บไว้ที่นี่ เอาไปแล้วไปแล้วจะชอบ
เต็งเดินกลับนะ
เอาเหรอ
เอาเลย
ให้เดินกลับ
ที่เจ้าเนี่ย
ใหญ่ฝั่งนี้มีช้อนด้วย
อือหือ
ตอนนี้
นู่นดอกไม้
เสีย
รอไม่ได้นะ
ฮะ
รอรอไม่ได้นะ
โอ้อย่าเลยอ่ะ นะ เอาผมไปด้วยใช่ไหม
เอาไป
แล้วใครปิดประตูอ่ะ
เนี่ยเธอ เธอปิดประตู
อ่าไป
ถ้าคือไปครับโบ
โอ้
ถ้าคือไปครับโบลอไทยลงมานี่สวยนะ
อืม แล้ว เตอร์ ค่าเช่าที่นะเนี่ย ดูทำไมมันเปลี่ยนไปหมดเลยเนี่ย แปลงดอก
แต่ดอกนี่งวดที่แล้วนี่ ได้ตานะ
ได้ใช่ไหมกำไรใช่ไหม
เออ ได้กำไร
ดอกราคามันดีใช่ไหม
ดี
อะไร
เดี๋ยวเวลาชอนี่เออเดี๋ยวเวลาปากกี้แกนี่ครับ
เออเจ้ากลับเรือก็
ตัวนี้
กลับล้อเนี่ย
อะไรสุดหรอ
กลับล้อเลยเนี่ย
ฮะ แต่ แต่ปากกี้กันนะ มาแก้ทอดเอง
เออ นี่เราจะดูว่ากันมา
ไอ้ตุ้ยมันเป็นไรดูมานั่งดิ ไปเบตุ้ย
มาแก้เลยมามาแก้เลยปาร์ตี้ด้วยนะ
ได้หรือเปล่าเราจะ
เออก็เดี๋ยวปลาชูเอง
อันนี้หรือเปล่าใครว่านี่
มาว่าได้
ว่าขาจะมุดทุนอะไรเนี่ย นี่อะไร
เอ๊ะ
มุดทุน
ได้เลยละ
ว่าขานี่ล้อเราดูเนาะ
นอนอะไร
มันพูดเนี่ยจะมาโดหมอนั่นนี่เนี่ย
这个发展。
น่าจะได้อยู่นะ
มึงไปละกี่เด็กไปละละ
ได้อยู่ ถ้าโซ่ตอนนี้นะ โซ่ตอนนี้ไปถึงนู่นนี่พอดีแหละ
โอ้ เออ
โอ้เนี่ยได้เลยเต้นเราเวียนนั่นเนี่ย
มา
รามาแข่งกันได้เลย
ได้
เดี๋ยวกันเลย
อะไรเธอคริเนี่ย
ก็ออกมาเลย
มันก็อาแล้ว
ใช่
นี่ดีนะจ๊ะ
ถ้าเมื่อมาก็พวกอัตปอนเลยว่าช่วย
เฮ้ยมึงกันเนี่ย
ไหน
ก็ตุบเลยมาเนี่ยน่าเดือตุบเลย
ใบอะไรใบตะไคร้ใช่ไหมเตอร์
ตะไคร้ป่า
ใช้ไคร้ป่าเหรออ๋อบ่ม
ทีนี้ มาเนี่ยน่าดูตุบเลยเนี่ยอะไรกันเนี่ย
นี่เราที่ดีละ你这对了地的。